มองลิบลิวแถวทิวพนา
นี่ไงแดงเลย
ใกล้คำย่ำสนธยา ชาวนาก็เลิกจากงาน คุณพ่อเดินหน้า ต่อมาก็เป็นแม่ท่าน ท้ายสุดนั่นคือแฟนฉัน เมื่อก่อนนั้นรักปานจะกลืน สุกแล้วพี่น้องเดี๋ยวกินกันเลยพี่น้องนะครับ เดี๋ยวพี่น้องเด้อไก่ย่างเขาสวนกวางพี่น้องนี่ ย่างเขาสวนกวางนะครับอือ โอ้โหน้ำมันย้อยตอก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 เลยพี่น้องอือครับ อือไก่ย่างเขาสวนกวางนี่ ต้นหลักมาจากเขาสวนกวางนะครับ อำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นนะครับ แต่เขาจะไม่ค่อยแพร่หลายนะครับเขาจะไม่ค่อยแพร่หลาย ไม่เหมือนไก่ย่างวิเชียรไก่ย่างวิเชียรนี่แพร่กระจายไปทั่วประเทศไทยเลยนะครับ อยู่ที่ไหนก็ได้กินนะครับ แต่เขาสวนกวางไม่ค่อยได้กิน นะครับ ต้องทำกินเองเนาะพี่น้องเนาะ เริ่ม ครับ ตายาย เด้อตายายเอ้ยกินเขาลูกหลานเด้อ มา กินหัวนี่แหละได้มันมัน ให้ลูกมีโชคมีลาภเด้อต้องดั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 ง ดังดังเลยพี่น้องติดตามคุณครับใครเด้อ ยายเด้อตายายเด้อมามาเดี๋ยวหาเลยลองกัน หาอะไรลองแก่กันพี่น้อง เอานี่กระถินกระถินลองแก่เนาะ เด้อมาเด้ออยู่ใกล้อยู่ไกลไม่รู้จักชื่อสักถังจะเสียงหรอกมากินข้าวกับลูกหลานเด้อมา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  ข้าวเหนียวข้าวเหนียวไก่ย่างเขาสวนกวางโอ้กินแล้วขันดัง ครับเอาน้ำจิ้มนิดหน่อยแกเอ้ยเอาเอาเอา นี่ เด้อลอยลอยแล้วตายายเด้อเด้อเด้อน้ำจีนก็มีเอาไหมน้ำจีน น้ำจีนไว้ทีหลังบอกบอก <laughs> ทวีลาภของพี่น้องลืมเมื่อกี้ลืมจริงต้อง มาไล่มานามาที่มาสวนเนี่ยครับก็ต้อง เรียกเจ้าที่เจ้าทางนะครับ จะป่าจากเขานะครับ นะครับมีเบียร์มีเบอร์ก็ มีเหล้ามียาก็กินได้ โอ้ ยอดเลย อืมตีนมันตีนมัน ไก่เขาสวนกวางเนี่ย นะครับเขาเป็นเขาเรียกอะไรไก่เขาเรียกไก่ซีนะ ไก่สามสายพันธุ์จะไม่ใช่ไก่บ้านเราเลยนะครับน้องพี่เกต มันเป็นไก่ผสมอะ ไก่ผสม เนาะ อืม อืมอร่อยอร่อย ปกติวันนี้จะมาทำทำงานด้วยวันนี้ไม่ทำเพราะว่า อาทิตย์ก่อนนั้นทำไปแล้วพี่น้องทำไปแล้วก็มันเย็นแล้วนะครับ เราก็ไม่ทำอะไรมากครับ มามาเที่ยวมากิน อร่อยว่ะ มาจากบ้านมาจากบ้านจากของมา ครับ อืมครับเดี๋ยว อร่อยเลยครับพี่น้องเดี๋ยวขอกินขนมจีนต่อนะพี่น้องนะครับนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านจงเจริญรุ่งเรืองนะครับดวงไม่ตกดวงไม่ขาดแคล้วคลาดปลอดภัย อยู่ยงคงพันชาตรีมีนะเมตตามหาเสน่ห์สิริเป็นคนมีโชคชัย ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ